ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรครับ ท่านประธานครับวันนี้ผมตั้งกระทู้ถามสดเกี่ยวข้องกับเรื่องฝุ่นพิษและการกระจายอำนาจ จึงเป็นที่มาที่ตั้งกระทู้ถามสดถึงท่านนายกรัฐมนตรี เพราะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการกระจายอำนาจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเกี่ยวข้องกับทุกกระทรวงครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านรองนายกครับในฐานะที่ท่านดูแลเรื่องฝุ่นพิษโดยตรงเป็นที่ปรึกษาบก.ปพช.เป็นทั้งประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดการปัญหา มลพิษทางอากาศครับ ท่านประธานครับผมขอเริ่มจากเรื่องของปัญหาฝุ่นก่อนและการการถามครั้งต่อไปจะเกี่ยวข้องกับการกระจายอำนาจซึ่งอยากให้ท่านรองนายกตอบในฐานะตัวแทนของรัฐบาลครับขอสไลด์ขึ้นนะครับ ท่านประธานครับหากดูเรื่องของ action หรือการกระทำที่ผ่านมาของรัฐบาลเพื่อไทยตั้งแต่สมัยนายกเศรษฐาจนถึงสมัยนายกแพทองธารครับเราจะเห็นว่ามีการผ่านมติครม.ถึงยี่สิบสี่ครั้งออกข้อสั่งการถึงสี่สิบสามครั้งมีการให้ข่าวว่าจะจัดการกับปัญหาเรื่องฝุ่นถึงเจ็ดสิบเอ็ดครั้ง ทุกครั้งที่ผ่านมาเราเห็นผลลัพธ์อะไรที่เกิดขึ้นบ้างครับลองติดตามดูผลลัพธ์จากตัวชี้วัด ที่รัฐบาลเพื่อไทยเป็นคนตั้งเองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมพูดโดยสรุปเพื่อไม่ให้เสียเวลา ตกเป้าทุกตัวชี้วัดครับที่ท่านชี้วัดว่าปีหกเจ็ดจะต้องลดพื้นที่การเผาไหม้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลาดเป้าทุกกรณีครับท่านประธาน มาถึงในยุครัฐบาลของคุณแพทองธารครับปัญหาฝุ่นพิษเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าตอนนี้มีปัญหาที่หนักหน่วงมากขึ้น เอาสไลด์ลงได้แล้วนะครับ ผมทราบดีครับว่าท่านรองนายก รู้ดีว่าปัญหาฝุ่นมาหลายด้านไม่ว่าจะเป็นฝุ่นข้ามพรมแดนครับที่เรากำลังจะพิจารณาพรบอากาศสะอาดอยู่ในชั้นกรรมาธิการจะเข้าสภากลางเดือนหน้านี้มีฝุ่นในไร่ฝุ่นในนาครับที่วันนี้สสณรงค์เดชข้างๆผมตั้งใจจะมาถามกระทู้ถามต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแต่เสียดายครับ ถูกเลื่อนตอบกระทู้ถามสด วันนี้ผมตั้งใจมาถามในเรื่องของฝุ่นในป่าและฝุ่นในเมือง ที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่นเกี่ยวข้องกับการกระจายอำนาจโดยตรงครับ เรื่องของฝุ่นในป่าครับท่านประธานผมทราบดีว่าตอนนี้ท่านนายกออกมาให้ข่าวแล้วว่ามีการจัดสรรงบกลางหกร้อยยี่สิบล้านบาท แต่เราก็ยังมีคำถามต่อครับ ผมทราบดีว่ารัฐบาลมีการตั้งพื้นที่สิบสี่กลุ่มป่าเป้าหมายที่วันนี้ยังไม่ชัดเจนครับอยากได้คำตอบจากท่านรองนายกชัดๆครับว่าท่านจะจัดการไฟป่าอย่างไรในพื้นที่นอกสิบสี่กลุ่มป่าอย่างเช่นโคราชลพบุรีชัยนาทและชลบุรีที่มีปัญหาไฟป่าเช่นเดียวกันครับ หรือแม้แต่ปัญหาฝุ่นในเมืองครับสดๆร้อนๆช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา กรุงเทพมหานครออกมาให้ข่าวครับว่าวันนี้เขายังไม่สามารถที่จะตรวจและปรับในเรื่องของรถบรรทุกและรถขนส่งโดยสารสาธารณะ ที่มีจำนวนหกล้อขึ้นไปได้ เพราะเขายังไม่ใช่พนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบขนส่งทางบกครับทำได้แค่เพียงการขอความร่วมมือ ปัญหาฝุ่นในเมืองยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับท่านประธานยังมีในเรื่องแหล่งกำเนิดฝุ่นที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรม จากมูลนิธิบูรณนิเวศครับ เขามีการออกข้อศึกษามาล่าสุดว่าในเขตกทมและปริมณฑลฝุ่นจากโรงงานอุตสาหกรรมก็เป็นแหล่งกำเนิดที่สำคัญเช่นเดียวกัน ดังนั้นครับในคำถามรอบแรกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องฝุ่นครับผมอยากจะตั้งคำถามถึงท่านรองนายก ที่ดูแลเรื่องฝุ่นสามข้อด้วยกันครับ อย่างแรกครับเรื่องงบประมาณเมื่อกี้สอบถามไปแล้วงบกลางหกร้อยยี่สิบล้านบาทเราไม่อยากให้เกิดการระบบการจัดสรรงบประมาณแบบปีต่อปีที่ต้องให้นายกใช้ดุลพินิจจะใช้งบกลางไม่ใช้งบกลางครับ ในงบปีหกแปดทราบแล้วว่าได้งบกลางหกร้อยยี่สิบล้านอยากจะถามล่วงหน้าถึงงบปีหกเก้าและงบปีต่อๆไปครับท่านประธานว่ารัฐบาลมีแนวโน้มอย่างไร ที่จะออกข้อสั่งการหรือบอกสำนักงบครับ ให้จัดสรรงบประมาณปีต่อปีเป็นงบประจำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีงบประมาณเพียงพอในการจัดการไฟป่า ผมยกตัวอย่างครับงบปีหกแปดขอไป หนึ่งพันแปดร้อย แห่ง ได้จัดสรรงบประมาณมาเพียงแค่เก้าสิบแห่งเท่านั้นครับ อย่างที่สองเรื่องปัญหาฝุ่นในเมืองเมื่อสักครู่ได้สอบถามไปแล้วครับว่ารัฐบาลมีแนวนโยบาย ที่จะให้รัฐมนตรีที่รักษาการพระราชบัญญัติแต่ละฉบับ ออกคำสั่งแต่งตั้ง ให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นมีอำนาจในการกำกับดูแลตามพรบแต่ละฉบับอย่างเช่นพรบขนส่งทางบกและพรบโรงงานหรือไม่อย่างไร อย่างที่สามครับในเรื่องของการแปลผล burn scar ภาพจากดาวเทียมที่ดูรอยเผาไหม้เพื่อติดตามการเผาไหม้ในพื้นที่ภาคการเกษตรครับผมทราบมาว่าล่าสุดณตอนนี้ยังมีปัญหาเรื่องการแปลผลทางเทคนิคครับที่ยังไม่สามารถเอาภาพถ่ายทางดาวเทียมที่เป็นรอยเผาไหม้มาใช้ในการวิเคราะห์ได้อยากจะขอความชัดเจนครับจากท่านรองนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลด้วยว่าเรื่องนี้มีความคืบหน้าอย่างไรและรัฐบาลมีความพร้อมแค่ไหนในการเอาภาพถ่ายจากดาวเทียมที่เป็น burn scar มาใช้ติดตามในการลดการเผาไหม้ในภาคการเกษตรครับสำหรับการถามครั้งแรกขอตั้งคำถามสามคำถามครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณณัฐพงศ์ครับเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมนายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีให้มาตอบกระทู้สดในสภานะครับ โดยท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมเรียนท่านสมาชิกว่ารัฐบาลเนี่ย มีความห่วงใยนะครับแล้วก็ได้มีการจัดการประชุมหลายครั้ง ในหลายหน่วยงาน ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเองนี่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก นะครับ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีทุกครั้งเนี่ย ท่านได้หยิบยกประเด็นนี้มาแล้วก็มีข้อสั่งการตลอดครับแล้วก็ หลายข้อสั่งการนั้นได้บรรลุเป้าหมายนะครับ ผมซึ่งผมจะขออนุญาตได้นำเรียนดังนี้นะครับ คำถามที่ ท่านได้กรุณาถามมาเรื่องงบประมาณเนี่ยจริงๆแล้วเมื่อเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย เราได้อนุมัติงบกลางไปหกร้อยกว่าล้านตามที่ท่านสมาชิกได้อภิปรายไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ ท่านมีความห่วงใยก็คือว่าในการจัดสรรในอนาคตในปีต่อๆไปเนี่ยในการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนเนี่ย จะมีแนวทางไงผมขออธิบายอย่างนี้นะครับว่าในกรณีที่ท่านถามมาว่า เรื่องของไฟ ไฟไหม้ป่าการจัดการกับไฟป่านะครับ การป้องกันและการแก้ไขปัญหาไฟป่าเนี่ย มีอยู่สองกรณีนะครับในกรณีที่เป็นป่าสงวนแห่งชาติเนี่ย จะเป็นการถ่ายโอนภารกิจจากกรมป่าไม้นะครับ มีแนวทางในการจัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนสำหรับ ภารกิจป้องกันและควบคุมไฟป่า นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและ จัดชุดเฝ้าระวังนะครับซึ่งเราได้ดู ถึงว่าชุดเฝ้าระวังนี้ควรจะเป็นคนในท้องถิ่นที่ช่วยกันดู แล้วก็ในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการลาดตระเวนการดับไฟป่าในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง จากผลการดำเนินงานเรื่องป่าอนุรักษ์ไอ้ป่าสงวนนะครับ เป็นการจัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนทั่วไปสำหรับภารกิจป้องกันและควบคุมไฟป่าให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เสี่ยง จำนวน เก้าสิบ แห่ง งบประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทนะครับ แล้วก็ยังมีการจัดโครงการอบรมเสริมสร้างการแก้ไขปัญหาด้านไฟป่าหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นการสร้างความตระหนักรู้ถึง สี่ รุ่นด้วยกันให้กับผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดในเขตภาคเหนือนะครับ ในในจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคนสำหรับการดำเนินการในระยะถัดไปนะครับ กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นได้ร่วมกับกรมป่าไม้ กรมควบคุมมลพิษ ปภ.กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช อยู่ระหว่างการดำเนินการจัดทำแนวทางให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี้ ไปจัดทำแผนป้องกันและควบคุมไฟป่าให้มีประสิทธิภาพนะครับ ในกรณีที่สองก็คือพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะครับ ก็ได้มีประกาศ คณะกรรมการกระจายอำนาจให้อบท.เรื่องการกำหนดกิจการอื่นใดที่เป็นประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่น ในพื้นที่ที่เป็นอำนาจ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในเรื่องของการจัดทำแผนแผนงานแผนปฏิบัติการระบบแจ้งเตือน อาสาสมัครและเครื่องมืออื่นๆนะครับขณะนี้ผลการดำเนินการดำเนินการไปแล้ว สิบเก้า องค์กรท้องถิ่น ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ ก็มีการประสบกับภัยเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ขณะนี้ กรมอุทยานก็มีการสำรวจพื้นที่เพิ่มเติม ผมขออนุญาตได้พูดไปถึงเรื่อง เรื่องมาตรการที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่อนะครับในเรื่องนี้ นะครับขณะนี้เนี่ยท่านบอกว่า ให้งบกลางไปแล้วเนี่ยแล้วปีต่อๆไปทำยังไงนะครับต้องเรียนว่า ขณะนี้ ทางกระทรวงมหาดไทยเองได้มีข้อสั่งการนะครับไปยังผู้ว่าการจังหวัดแล้วก็ผู้ว่าการจังหวัดนั้น ก็ได้ให้นโยบาย ในฐานะที่กำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหลายเรื่องด้วยกันนะครับผมขออนุญาต ได้นำเรียนท่านสมาชิกดังนี้นะครับ ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ทุกแห่งสามารถจัดทำแผนดำเนินงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหา ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็บรรจุกิจกรรมโครงการที่เกี่ยวข้องเนี่ยในแผนพัฒนาท้องถิ่นเพื่อตั้งงบประมาณ นะครับ ตรงนี้คิดว่า เป็นภารกิจที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นสามารถทำได้และที่สำคัญนั้นก็คือว่าให้ชี้แจงและแนะนำทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน นะครับให้ตระหนักถึงสถานการณ์และอันตรายของฝุ่นขนาดเล็กที่เกิดขึ้น จากนั้นแล้วก็ยังมีมีอีกหลายมาตรการนะครับในเรื่องการประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญ นะครับ ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชน การดำเนินการตามหน้าอำนาจหน้าที่กับผู้กระทำผิดตาม ตามพรบการสาธารณสุขนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการ แก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก ท่านได้พูดถึงเรื่องปัญหาการเผาไหม้นะครับที่มองว่าท่านพูดแล้ว มันลดลงหรือไม่นะครับ ต้องเรียนว่าในเรื่องนี้เนี่ย ได้มีนโยบายในการบูรณาการกับหลายหน่วยงานนะครับผมขออนุญาต เอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่นกระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรมมีการงดรับซื้ออ้อยไฟไหม้นะครับ ห้ามรับซื้ออ้อยที่เผา เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้อ้อยที่เกิดจากการเผาลดลงนะครับเดิมนี่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วันนี้ตัวเลขลดลงจากนโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรมเหลือแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับและที่ผ่านมานี่เราได้มีมาตรการอย่างเข้มงวดนะครับใครไม่ปฏิบัติตามนี่ เราได้มีการจัดการอย่างเด็ดขาดนะครับที่ผ่านมานี่ได้มีการปิดโรงงาน ที่จังหวัดในเขตจังหวัดในเขตภาคอีสานโรงงานหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีอีกหลายๆมาตรการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับมาตรการในการ งดเว้นสิทธิเกษตรกรที่ที่เผาไร่ ที่เผานานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดสิทธิ์ความช่วยเหลือนะครับ จริงๆมีอยู่หลายกระทรวงนะครับผมจะพูดเฉพาะตัวเลขที่ที่ท่านพูดว่าการเผาไหม้ลดลงหรือไม่เนี่ย นะครับแม้กระทั่งในกทมเองก็ยังมีมาตรการหลายอย่าง ในเรื่องของการอ ขอความร่วมมือนะครับในการที่ เรื่องฝุ่น ท่อไอเสียละอองไอเสียที่เกิดจากรถนะครับ เป็นการควบคุมในเขตอย่างเช่นการห้ามรถหกล้อ เข้าไปในพื้นที่เขตที่มีฝุ่นมากนะครับแล้วก็มีการจัดแคมเปญต่างๆมีการจัดให้มีห้องเรียนปลอดฝุ่นนะครับ ปัญหาของกทมอย่างหนึ่งก็คือว่า จังหวัดรอบปริมณฑลเนี่ยซึ่งบางพื้นที่มีการเกษตรนะครับแล้วก็มีการเผาบางส่วน ก็จะมี ฝุ่นละอองที่อาจจะปลิวเข้ามาในเขตกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งมีการติดตามเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ในเรื่องภาพของกิสด้าที่ท่านได้กรุณาได้ได้แนะนำมานะว่าในภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยจริงๆแล้วเราใช้ประกอบกันนะครับ เราใช้ประกอบกันทั้งกิสด้า ทั้งกรมควบคุมมลพิษ ทั้งกรมอุตุนิยมวิทยาและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันนี้เนี่ย ทางกระทรวงมหาดไทยเองเนี่ย ได้มีการจัดการประชุมทุกวันเลยนะครับโดยให้ปภเนี่ย เป็นหน่วยปฏิบัติ แล้วทำหน้าที่มอนิเตอร์ในเรื่องนี้อย่างเกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วนให้กับ พี่น้องประชาชนและผู้ที่ได้รับผลกระทบต่อไปนะครับผมขออนุญาตได้ตอบคำถามแรกให้ท่านสมาชิกได้รับทราบขอขอบคุณครับ